ตอนแรกนึกว่าจะเล่น Dead by Daylight เล่นไปแล้วครับ Dead by Daylight อะ ทำ quest ผมขี้เกียจนะ เกม No Tyrant work ไหม No Tyrant ไม่น่า ไม่น่าจะคุ้มนะตอนเนี้ย ซื้อตอนลดราคาดีกว่า เอ็น ที อาร์ คือแย่งแฟนเพื่อน จริงเหรอ เออ ไม่ใช่ว่ามันรวมทุกอย่างนะ อ้าว พี่เอกไม่เปิดประตู พี่เอกไม่เปิดประตู พี่เอกไล่ พี่เอกสายไล่ซัดเลย กูขอแล้วกันประตูพวกเนี้ย บอทมันเอ๋อครับ มันกดเปลี่ยนแท็กไม่ค่อยได้ อุ๊ย พับจออยู่ ปีศาจภายใน วันนี้มีแต่ปีศาจภายนอกนะ ในนี้มีกระสือ ในเนี้ย ในเสียงแดงๆอ่ะ ผมถามผู้พัฒนาเกมมาแล้ว กระสืออยู่ในนี้นะ โอ้ แย่ละ นิพา ปิดประตูทำไม กูหาตะปูให้สองอันแล้วเนี่ย ห้ามปิดประตูนะครับ น้องๆ ผีมาค่อยปิด
ทยปภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจวะอารวะกาตาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังปลาวกสาตุสาวุธังยม่นัสสะนยนาวุธังเวเทสวาสเพยขา
เป็นไง เอ้า วิ ง วิ่ง
นโมพุทธายะปภาธนาภกาสจะ
วิ่ง
สเพทวาปิศาจวะอารวะกาตาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังปลาวกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเวเทสวาสเพยขาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจวะอารวะกาตาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังปลาวกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเวเทสวา
อืม อีกทีหนึ่งกูสอกหน้าเลยนะนิพา
ทำไมมันยากจัง
<laughs> ชิบหายแล้วผีจะเล่นกูแล้วนี่ เขาตามหานิพาอย่างเดียวเลยวะ
ทยมภาธนาภกาสจะสพเพทวะ ทยมภาธนาภกาสจะ พุทธยมภาธนาภกาสจะสพเพทวะปิศาจยวะอารวะกาดายโยปิยะ ตังทิสวาสพเพยขาปลายันติสกสะวจราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกสะทุสาวุธังยามาทัสสะนยาวุธังอิเมทิสวาสพเพยขาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาภกาสจะสพเพทวะปิศาจยวะอารวะกาดายโยปิยะคันทรปตังทิสวาสพเพยขาปลายันติสกสะวจราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกสะทุสาวุธังยามาทัสสะนยาวุธังอิเมทิสวาสพเพยขาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาภกาสจะสพเพทวะปิศาจยวะอารวะกาดายโยปิยะคันทรปตังทิสวาสพเพยขาปลายันติสกสะวจราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกสะทุสาวุธังยามาทัส
นิพายังไม่ตายอีกเหรอ แต่ไม่มีคนไปชุบเจน ไป อุ้ยเฮีย อุ้ย นิพาก็อยู่ตรงนี้อีก ไปยังวะ
พุทธยมภาธนาภกาสจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาดายโยปิยะคัดคังทรปตังทิสวาสพเพยขาปลายันติสกสะวจราวุธัง
ไม่สวด นี่ สวด มึงกวนตีนกูแล้ว ไม่ต้องมาทำหน้า มองค้อน อีเปรต อุ้ยใช้ไอเทมไม่ได้นี่นะ แล้วเครื่องสามทำไมไม่ <laughs> นี่พาอยู่ทางนู้น ผมตามละผมผมช่วยลูกศิษย์ผมก่อนแล้วกันนะ คุณเอก ไปไหนแล้วนะ ทำไมเวลาคนออกจากตู้แล้วมันออกมาหันหน้าอย่างนั้นวะ เมื่อกี้ เข้าตู้ถ้ามันจำเป็นนะจ๊ะ ไม่สนกูเลย หนูไปแล้วบ๊ายบาย ไปทำ challenge หรอ นี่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 
พุทธยมภาธนา
เมื่อกี้จะเสร็จอยู่แล้วแม่งลดมาเหลือหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ยังไงวะ
สเพตวะปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะคัคคังทรปัตตังทิสวาสพยกาปลายันติสัพพะวชราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกัสสะทุสาวุธังยามาทัสสะนายานาวุธังอิเมติสวาสพยกาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาปกาสจะสเพตวะปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะคัคคังทรปัตตังทิสวาสพยกาปลา
ทำระเบิดกี่รอบ ถือไม้เรียวเหรอไม่มีดิ
อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บ
อย่าสวดเด้อสู วิ ต้องไปช่วย ต้องไปช่วย เอาสิ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครสั่งซิ
กูไอเองกูสั่งกูสั่งไส้อั่ว เอาละครับผมได้เวลาจุกแล้วนะ จุกแบบเลือด จุกแบบเลือด มันมาตามหานิพาจริงๆนะน่ะ เติมยาก่อนแล้วกัน พี่นิพายังไม่เข้านิวรณ์หรอ ถ้าพี่นิพาเข้านิวรณ์
ทยะ
ติดแม่งไปเลยแล้วกัน ไม่แคร์สื่อ พี่ฮาร์ดราคาหนึ่งร้อยบาทครับ หนึ่งร้อยบาทไทยนะ เติม
อวมหาคณะปกาศ
มาสวดมนต์ดิใครก็ได้กูติดให้แล้วนี่ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า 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 เฮียแม่งหันหัวมาทางนี้เฉยเลย เล่นแบบมีอีโก้เฮ้ย เล่นแบบมีอีโก้ เอาเฟด มันตีทำอะไร เฮ้ย ใครจะเอาก็ไปอินิพาเนี่ย <laughs> อืมตีไกลจัด อินิพาอยู่ไหน อือหือ นั่งอยู่ข้างๆนี่จะดึงหูเลย ผียังไม่มามึงเอายันไปใช้ น้ำเหนียวเหนียว บรรจุใส่ขวด ดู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 ไอเทม มึงจะเอามาดองไว้ทำไมตรงเนี้ย กินเลก่อน อ่ะพี่ให้ พี่เสียสละให้แล้วกันนะ เข็มอันนี้ มีอีโก้ด้วย เพื่อนจูฟรี
ยะปะพาธนาภกสจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทาโยปิยะขัดขังทลปตังทิสวาสพเพยขาปลายันติสักสะวชลา
อินิพาไม่ต้องมาก็ได้นะ มึงไม่ต้องมา
เวสวรรณสะคตาวุธังอารวะกสาทุสาวุธังยมนัสสะนยะนาวุธังเอเทสวาสพเพยขาปลายันตินโมพุทธายะปะพาธนาภกสจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทาโยปิยะขัดขังทลปตังทิสวาสพเพยขาปลายันติสักสะวชลาวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวะกสาทุสาวุธังยมนัสสะนยะนาวุธังเอเทสวาสพเพยขาปลายันตินโมพุทธายะปะพาธนาภกสจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทาโยปิยะขัดขังทลปตังทิสวาสพเพยขาปลายันติสักสะวชลาวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวะกสาทุสาวุธังยมนัสสะนยะนาวุธังเอเทสวาสพเพยขาปลายันตินโมพุทธายะปะพาธนาภกสจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทาโยปิยะขัดขังทลปตังทิสวา
มึง ไป <laughs> ไอสัตว์ บังทำไมเนี่ย นิพาจะตายวะ <laughs> ตายหาไปเถอะกูไม่แคร์หรอก เฮ้ย อย่างวะ อุ้ยอุ้ยกินเลอยู่ โอ้โห นึกว่าจะเปิดตู้ อย่าพึ่งนะ กินเลอยู่ จกอยู่ จกอยู่ จกอยู่
เอ้ย สวดให้เจ็บไปทั้งหัวใจ
มิพารอด ถ้าไม่มีอาจารย์ของผมมันน่าจะตายแล้วมิพา ไม่มี perk กด enter ครับ กดพิมพ์อ่ะ